โอ้ยเสียชื่อคนสุรินทร์เลยว่ะ
เอ้
สุรินทร์คนนี้บ่มีขอเด้อ
ย อันเมื่อคืนนี่แหมแม่ยายน้อย เมื่อคืนนั้นแม่ยายอันนั้นจะไม่หนาเหมือนคัก เที่ยวขอเงินหมอลำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อัน มือสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ปากทางบ้านเก่าก็มาขอแล้ว ก็เป็นคลิป ดังด้วยในช่องพี่ ผู้จัดการมะเดี่ยว แล้วก็ตามไปที่สมุทรปราการก็ไปขอเงินอีก เออ แล้วล่าสุดนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเมื่อคืนนี่เห็นบ่อยู่บางบ่อกะไปขอเงินหมอลำอีกแล้ว <laughs> บ่าวต้นวิมลชัย กะถ่ายคลิป พี่ต้นวิมลชัยกะถ่ายคลิป พี่ต้นวิมลชัยเมื่อคืนนี่กะถ่ายคลิปเอ้าไม่ใช่อันนี้บ่ได้หายสาบสูญอยู่ติ เจ้านี่โคตรดังเลย ดังกะสร้าง เอาเงินมาขอเนี่ยนี่บ่มีเงินเติมน้ำมันบ่มีค่าเงินค่า อันหยังก็ค่ากลับบ้านบ่ เงือดหลาย หน้ามึนคัก พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งคลิป ช่องพี่ต้นวิมลชัยเพิ่นถ่ายเอาไว้
ก็บ่ได้
มื้อนั้น
เต้นจนว่าเหี่ยแตก
ผู้ใดด่าแน่ล่ะมื้อนั้นน่ะ
บ่แม่นดอกทางนั้นมาว่าก่อนยายก็ด่านำคน
ฮะ บ่
ยายบ่ได้ด่าคนก่อนยายมีเหตุผลอยู่ล่ะ
บ่
เออ
เป็นหยังกันเพิ่นคือด่าล่ะ
ทายโลด ยายไปขอเงินซื่อๆกับมาด่า1 2 3ออกไปเดี๋ยวนี้พะนะ
เออ
โอ้ยเว้าปานว่ายายได้เงินหมื่นเงินแสนนำเขายายรวยกะดอเนาะ
บ่ บ่เอาขอ
นี่บักนี้มันกินหลายยายก็ให้มัน
ด้วยกะด้อ อาแต่สะอ่อนเนาะ
รวยอยู่ บ่จักสิอ่อนหยังหน้าก็บ่มีหลาย
คันเอาคันว่าด้วยคือจังจะมาขออันหมอลำซั่น
จักสิรวยไสบ่ได้รวย
เนี่ยคือว่ารวยซั่นเนาะ
ผู้ใดว่ารวย
หลายรวยก็รวยว่างั้นเนาะ
โอ้ยายบ่ได้รวยยายเหมือนบ่ได้เงินหมื่นนำเขา
บ่ได้ติ
บ่แล้ว
มื้อนี้ขอเงินได้จักบาทละมื้อนี้
ได้จักบาทฮู้บ่
ได้จักบาทมื้อนี้
ได้ 20 บาท
โอ้ผู้ใดคือใจดีให้แต่ว่า
ผู้ใดคือใจดีให้20 บาท
เก๋
แม่นบ่
แม่ไปไสแม่พะนะ
บ่
ขอนำอีหลาได้บ่
แม่นบ่บ่ได้20 บาท
ฮะ
แม่นอยู่ติได้20 บาท
ได้20 บาท
อันไปอันเดี๋ยวไปลำเพิ่นโชว์นี่ได้หลายปานใดมื้อนั้น
ได้แต่น้องน้องฮักแพง
น้องแพงให้จักบาท
500
บาทมาแพง500เลยบ่
ของคนใจดี
ปื๊ด
ประกอบเนาะ
นักแพงให้500วันนี้ไปขอพระเอกเพิ่นบ่ได้
ไปหา บ่
วันนี้ย่างไปหามาเดียวก็มาเดียวก็เลยให้ติบัด
พระเอก บ่ได้จักบาทบ่ได้จักบาท
โอ้เนี่ยผมจำเจ้าได้อยู่คลิปนั่นล่ะ
จำได้นะยายบ่อ่านยายบ่ย่าน
บ่
ยายอยู่ซื่อๆ ขอนำบักหลาได้บ่ได้น้องซอยยายได้ล่ะ
อันยายสิว่าจังไดผมให้ผมเอิ้นยายเลยบ่ทันได้เฒ่าไหม
ฮะ เอิ้นแม่ก็ได้
เอิ้นพี่บ่ได้บ่
แล้วแต่สิเอิ้นยายบ่เคียง
บ่พี่ชื่อว่าจั่งใด
ยายเว้าดีว่าซั่น
เว้าดีอยู่ชื่อว่าจั่งใดพี่ชื่อว่าจั่งใด
เว้าดีหยัง ยายชื่อว่ายายขมูล
พี่ขมูล บ่แม่นเพิ่นขอเบิ่งบัตรประชาชนบ่ติมื้อนี้
บ่ได้เอามานำกระเป๋ายายอยู่บ้านบ่ได้เอามา
นี่
มันบ่ให้ยายพายมามันย้านว่า
อันนั้นผัวติ
ผัวรุ่นลูก26 27
โอ้ผัวรุ่นลูก
หัวลูก
เออมาให้ยายขอเงินค่ะ
ผัวหรือลูกผัวรุ่นลูก โอ้ นั่นบ่
เออ มันกินหลาย ข้าวเหนียวโลนึงมีแต่มันกินเบิดยาย
บ่ โอ้โอ้ก็นอนเราก็เนาะเจ้าก็เลี้ยง
ยายก็เลยว่ามึงจงไปกูกินแน่มึงก็กินบ่หลาย
ยายบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ
เจ้าก็เลี้ยงดีเนาะอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะผัวเจ้านะ
เอาบ่อู้หลบใส่ยายมันกินหลายกว่ายาย
บ่
พี่ตะกี้ยายเย็บผ้าขนหนูอยู่30 ปีคนจีนหักยาย ผัดไม่มีมันแล้ววันขาดงานบ่ได้ลาเขาเขาเลยเอายายออก
อืม
ยายก็ฮู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่น้อยๆแล้วแต่ป.1แล้ว แม่พาไปเบิง
โอ้ ติดตามมาแต่พุ่นน่ะ
เออ
แต่รุ่นพ่อพุ่นน่ะ
รุ่นยุค90รุ่นพ่อแม่พ่อยายนี่ล่ะ
รุ่น บ่
พ่อแม่ยาย
เบิ่งมาแต่น้อยพุ่นติ
เออป.1
โอ้ฮู้จักผู้ใดแหน่แต่พุ่น
แม่พาไปเบิงตั้งแต่น้อยๆแล้วปูสาดเบิงนอนเบิง
ผู้ใดเป็นหัวหน้าวงแต่น้อย
พ่อใหญ่พ่อเล่าน่ะล่ะ
ผู้ใด
พ่อใหญ่โจ
ผู้ใดชื่อวังใด
ชื่อว่าพ่อหยังเกาะลืมแล้ว
แน่
อิหยัง
นี่บอกว่ามาขอเงินเขาอีกเลย
โอ้ยมาสุเทียบแล้ว พ่อซื้อพ่อหยังเกาะเริ่ม ซื้อพ่อหยังเริ่มแล้วล่ะ
พ่อหยัง
พ่อหยังพ่อหยัง พ่อกันนึกพ่อหยังนี่ล่ะ
สงหยัง พ่อสงหยัง
พ่อสงกรานต์
เออสงกรานต์
เออเราดีคือหยังนั่น
ไปได้อยู่กูห่างอยู่ห่างอยู่ห่างห่าง
แต่ได้อยู่ไปโลดทางกว้างอยู่บ่สนใจดอก
ทางกว้าง
มาสนตีน่ะบ่ได้ผิดกฎหมาย
แล้ว พี่อยู่บ้านใดอำเภอใดจังหวัดใด
อยู่รอพยัคฆ์อยู่รอสารคามอยู่รออันพุทธสงฆ์ เจ้าคุณดงสำราญสุมพล
บ่ สรุป
บ้านน่ะมันอยู่รอสตึกรอสุมพลสารคาม
สรุปแล้วอยู่อำเภอใดบัด
ฮะ
สรุปแล้วอยู่อำเภอใด
สุมพล
อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดมัน
สุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์สุรา
ได้กลับบ้านนักเทียบ่ล่ะ
เวลาฮะ
ได้กลับบ้านนักเทียบ่
ตั้งแต่มีแฟนใหม่นี่บ่ได้กลับบ้านทักเทื่อ
เอาบ่มีลูกมีเต้ามันบ่คิดฮอดติลูกเต้า
ว้ายลูกสองคนลูกบักน้อย
ลูกบ่คิดฮอดบ่คือบ่กลับบ้านหาลูก
ลูกคนน้อยเป็นอยู่น้ำไม้พัชรีงามผู้ดีคือหยังนี่กระเทย
เอา ที่
ว้ายบ่เคยเขาลาดเสริมสวยจักเทื่อ
เอา คือว่ากลับไปหาลูกไปขอเงินลูก
สิไปขอมันจะไหนไม่มันตาหามันไก่มันกินเนี่ยมันอิ่มโลด
เนี่ย
แม่บ่เคยขอมันมีแต่มันหลั่นบ่เคยมาขอแม่
เอาก็ไป กลับไปหาลูกนี่แม่เนาะหาเธอลูกคิดฮอด
ยากตามันอันนี้ ยากตาลำบากอันนี้ล่ะ
มันยากหยังมันก็กระดอกกระเดียเท่านั้น
ลูกชายแม่กับลูกชายแม่น่ะบ่เคยได้มาขอเงินแม่มันหากินเองของมัน ก็เดี๋ยวมันจังซี่
อืม
หน้ามึนคักเนาะแม่ใหญ่อันนี้แหม ป๊าด เสียชื่อคนสุรินทร์เบิด เฮ้ยเสียชื่อคนบ้านเจ้าเบิดแม่ใหญ่น้อย แม่ใหญ่น้อยหมุบก็ซัวอยู่ โอ๊ยแบบนี้บ่ไหวเด้พี่น้อง แบบนี้ไม่ไหวจริงๆ ต้อง ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะแบบเนี้ยต้องส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียว ข้อยเชื่อเลยว่ามื้ออื่นนี่เลาต้องมาอีกปากทางบ้านเก่า แม่ใหญ่อันนี้ เที่ยวขอเงินกับหมอลำสร้างความรำคาญให้กับหมอลำเที่ยวขอเงินอยู่บ่ซั้น โอ๊ย ตาหน่าย บ่มีการจัดการอิหยังเลย ขอเงินหมอลำ ผู้จัดการบ่เลียวก็ไล่หนีไปแล้ว เอิ้นเจ้าหน้าที่แล้วก็ยังบ่เข็ดบ่หลาบ เมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง รู้สึกว่าสิโดนหลายคนอยู่แม่นบ่ รู้สึกว่าจะโดนหลายคนอยู่นะเมื่อคืน แต่ว่าบ่มีผู้ใดให้จักคน เพราะว่าหยัง เขารู้ทันไง เขารู้ทัน เขารู้ทันยายอันนี้หมดแล้ว อยากฝากถึงทางวงหมอลำนะคะทุกคน วงใดก็แล้วแต่ ถ้าเป็นไปได้ แม่ใหญ่อันนี้เข้าไปแจ้งตำรวจโลด ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการเลยค่ะ สร้างความรำคาญให้กับหมอลำ สร้างความรำคาญให้กับ FC หากินทั้งผัวทั้งเมียแบบนี้ ไม่รู้สึกละอายแก่ใจบ้างเลย ขนาดถ่ายคลิปให้เห็นหน้าชัดเจนขนาดนี้ เขายังไม่รู้สึกสลด หรือรู้สึกสำนึก หรือละอายใจอะไรเลยกับผู้หญิงคนนี้ ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายกับวงการหมอลำอย่างมาก ขนาดพี่ต้นวิมลชัยถามว่า ใครเป็นผู้รู้จักกันกับพ่อของบอสโจแม่นบ่ ผู้บริหารวงก็ยังจำชื่อบ่ได้อยู่ แบบนี้คือเป็นการแอบอ้าง ดูคลิปแล้วก็ยังรู้สึกว่าเหมือนยายอันนี้เว้าวกไปวนมาคือจั่งคนติด นี่ล่ะ มันไม่ไหวจริงๆ หนูก็เคยเห็น หนูก็เคยโดนเหมือนกัน เมื่อวันที่สาวน้อยลำเพลินโชว์มาทำการแสดงที่ปากทางบ้านเก่า หนูก็เจอ แต่หนูไม่มีให้ นางก็ไปขอหมอลำ หมอลำอ่ะ เขากว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละบาท มันไม่ใช่ง่ายๆ นะ เขาขึ้นเวทีไปร้องเพลงบนเวทีอ่ะ บางวันแทบจะไม่มีมาลัย ไม่มีทิปเลยก็มี หมอลำเขาก็ลำบากเหมือนกัน แล้วจะยังไปขอเงินแบบเนี้ยมัน โอ้ คือไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ อยากให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ เข้ามาดูแลด้วยนะคะ คลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้อง ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันเข้ามาจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ